สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่แถวสนามหลวง จะพาไปดูอุโมงค์อะไรนะ อุโมงค์ท่าช้างมหาราช อุโมงค์ท่าช้างมหาราช วัดพระแก้ว ยาหมอง ยาสมุนไพรนะพี่น้อง เนี่ย ซื้อกลับบ้านไปให้คนแก่นะ แถวบ้านเราขายแพงเด้ เอาปุกละ10 บาท My God เฮ้ยเดี๋ยวเราจะกลับมาเอา พี่ไอ้ที่กระปุกใหญ่กว่านี้เท่าไหร่คะ
อันนี้มี20 บาทแล้วก็40 บาทครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา เยอะมากเลย ยาหอม ยา40 บาท โอสถทิพย์ ว้าว ปุกละ10 บาทพี่น้อง แถวบ้านเรานี่มันปุกละ100เลยนะเนี่ย นี่ถึงแล้ว ท่าช้างรูปช้าง อุโมงค์มหาราช เกต2เดี๋ยวเราไปดูทางนั้นก่อนได้ไหม มันมีอะไรทางนั้น อันนี้มีร้านขายของ ดูดีเชียว ท่าเรือโดยสารท่าช้างค่ะทุกคน โอ้ มันดูดีมากเลย
ท่าวัดระฆัง ถ้าไปฝั่งโน้นอีกก็จะเป็นท่าวังหลังโรงพยาบาลศิริราช แล้วถ้าไปฝั่งโน้นก็จะเป็นท่าของวัดอรุณเด้อทุกคน
เอาอันนี้โครงการเธอได้สร้างไหม สร้างเหมือนกัน
สร้างหมดเลย
โครงการนี้มันเริ่มตั้งแต่ปีไหนนะ
64
64ตอนนี้65เอาปีเดียวเองเหรอ
5 ใช่
ปีเดียวอันนี้สร้างเสร็จแล้วแต่เหลืออีกอันนึงตรงนั้น
ใช่
โอเค
สิงหา64
งบประมาณเท่าไหร่นะ กี่ล้านนะ เราพูดกันเฉยๆ
140กว่าล้าน
เท่าไหร่
จำไม่ได้อ่ะ
อุโมงค์มหาราชพี่น้องทุกคน
ใช่
เกต2เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างกันแล้วเอาร่มหุบลงจ้ะ
จ้าไม่ควร อยากจะดูให้เกตสองเกตสอง
เนี่ยมันก็ใช้ได้ปกตินะทุกคนที่แบบถกเถียงกันในอินเทอร์เน็ตว่า ทำไมไม่ทำหลังคามุง บันไดเลื่อนอย่างเงี้ยวิศวกรเขาก็ออกแบบมาดีแล้วแหละ นะมันก็ใช้ได้นะทุกคน ทางออกที่หนึ่งพระบรมมหาราชวังอ๋อมันมีห้องน้ำทางนู้น มีห้องน้ำ
หาห้องน้ำค่ะ
เขาจะพอที่อันนี้คือแผนที่นะทุกคน ตอนนี้เราอยู่
เดินทะลุไปตรงนี้อ่ะ
เฮีย อ๋ออันนี้คืออุโมงค์ที่เราอยู่ตรงนี้มันบอ่
ใช
อันนี้คือสน
ตัวนี้วัดพระแก้ว มาดูภาษาไทยก็ได้มา
เปิดดนตรีไทยนะทุกคน
ง่าย
อยู่ที่นี่ก็คือสร้างเนี่ยมันครอบคลุมอย่างนี้เลยมันบอกใช่ไหมเธอไม่เหรอก็คือไปเจาะแค่ข้างล่างของตรงนี้เหรอ
เจาะตรงนี้เจาะตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมที่เราทำอ่ะมันจะทะลุมาแค่ตรงเนี้ย
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วอีกอันนึงที่กำลังสร้างมันอยู่ตรงไหน มันจะไปโผล่กันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงคิดก่อน ตรงนี้มันจะมาโผล่ตรงนี้ โอเค ก็จะมาเป็นพระแก้ว เนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยมันจะโผล่มาเนี้ย
แค่นี้เองเหรอ
ใช่
อ๋อฉันก็นึกว่าแบบสร้างครอบ
โอ้ยจะมันแค่รอบๆตรงเนี้ย
อ๋อก็เขาสร้างแค่รอบๆนะทุกคนไอ้อุโมงค์ใต้ดินเนี่ย โหมันดูหรูหราอยู่นะ ว่าปะ เฮ้ยตรงนี้เอาอิฐมอญมาทำ ทำไมตรงนี้ทำให้เป็นอย่างนี้ ทำไม
มันเป็นให้มันแบบ
ให้มันเข้ากับสมัยก่อน
ใช่ใช่
ให้เรารู้สึกถึงบรรยากาศเข้ากับสมัยตั้งแต่ โบราณอย่างนั้นเนาะ อ๋อแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ เฮ้ยทำไมมันนิดเดียวเองวะ
พระมหาบรมราชวัง มันก็ไม่ไกลนะเนี่ยนิดนึง อันนี้เราออกทางออกที่หนึ่งพระมหาบรมราชวังแล้วนะทุกคน มันก็จะขึ้นมา ตึ๊ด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  ถึงแล้ว
หน้าประตูวัง
อ๋อแค่นี้นะ
หน้าประตูวัง
ไอตอนแรกที่แรกเราอยู่ฝั่งนู้นแม่นบอก
อืม
ที่แกจะพาฉันลัดมาไหม
ใช่ ใช่แล้วก็จะพามาลงตรงนี้เดินไปฝั่งนู้น
อ๋อมันก็เฮ้ยมันอันนี้เองนะดิ มันแค่นี้เองนะนี่ใช่ไหมมันนิดเดียวเองนะ
ใช่
ก็เมื่อกี้เราลงฝั่งนู้น
อ่ะ
ทุกคนเมื่อกี้เราลงฝั่งนู้นแล้วเราก็ ขึ้นมาตรงนี้ นิดเดียว ไปตรงไหนหมดยัง หมดแล้ว ไอของแกก็ยังไม่เสร็จ
ตัวเนี้ยเสร็จก่อน
ตัวนี้เสร็จแล้วแล้วอีกตัวนั้นประมาณเดือน
พฤษภา
เมษา
เมษาพฤษภา
พฤษภาถึงจะเสร็จอีกอุโมงค์หนึ่งนะพี่น้อง เราจะเข้าวัดพระแก้วกันก็ได้ปะเขาให้ถ่ายปะวะ
ใช่